แต่สิ่งที่เขากลัวก็คืออัคคีโลกันนี่เองระวังหน่อยนะจ๊ะอาจารย์ โอ้ยฉันหล่นแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเย้ จะหล่นแล้ว เอ๊ะไอ้กลมๆนี่มันคืออะไรอ่ะอย่าไปสนใจมันเลยเฮ้ยขึ้นไปข้างบนก่อนเถอะยืนอยู่ให้ติดก่อนก็แล้วกัน ย่า โอ้ยโอ้ยตัวช่วยโอ้ย โอ้ไอ้กลมๆนี่คือยาอายุวัฒนะที่ไทยสร้างเหล่าจุนผลิตขึ้นมาไอ้จ๋าระวังหน่อยนะหงอคง ค่อยๆเกาะ นั่งดีๆเห็นไหมเล่าสุหงอคงจะถูกเผาเป็นเถ้าจากไทยสร้างเหล่าจุนไหมนะ อุ้ย นึกไม่ถึงสิข้าจะหนังเหนียวถึงป่านนี้ถ้ากินยาบ้าของเจ้าเข้าไปแล้วเขามีอำนาจมากขึ้นกว่าเดิมซะอีกนะ
เจ้ากินยาทิพย์ข้า